Okay. Yeah.
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับผมนั่นก็คือหน้าที่ 75 นี้นะครับ ชื่อหัวเรื่องใหญ่ว่า curricular cut นะครับก็คือตัดมาเป็นหลักสูตรนั่นเองนะครับ หน้า 7หัวข้อที่ 7F นะครับ ชื่อเรื่องใหญ่ก็คือ history นะครับ ตัวนี้อ่านว่า history นะครับ อย่าอ่านเป็น history นะครับนะอ่านเป็น 2 พยางค์ หัวเรื่องใหญ่ก็คือ the Inca เติม s นะครับนะ the Inca หรือว่า the Inca นะครับนะเพราะขึ้นต้นด้วยเสียงสระ ก็คือเป็นชนเผ่าชาวอินคานั่นเองนะครับ 1197 นะครับก็คือคริสตศักราชนะครับถึง 1572 คริสตศักราชนี่ตัวย่อคือ AD นะครับ AD นี่เป็นภาษาละตินนะครับนะย่อมาจาก Anno นะครับ Domini นะครับซึ่งแปลว่าปีของพระเจ้า หรือคริสตศักราชนั่นเองนะครับ AD แต่ส่วนมากเขาจะไม่ใส่ลงไปนะครับ แต่ใส่ลงไปคุณครูก็เลยหาคำย่อมาให้นะครับนะเหมือนกับพุทธศาสนานะครับก็คือ BE นะครับคือ Buddhist Era นะครับ ทีนี้เรามาดูแต่ละหัวข้อกันหัวข้อของอินคาก็คือ location นะครับ location เราก็รู้อยู่ว่าแปลว่าที่ตั้งนะครับนะเพราะนักเรียนใช้โทรศัพท์เนี่ยช่วยแชร์ location มาให้หน่อยนะครับก็คุ้นชินกันอยู่ Each emperor นะครับคือแต่ละอาณาจักรนะครับเป็นอาณาจักรนะของอินคาเนี่ย each แปลว่าแต่ละข้อถูกเรียกว่านะครับนะเป็น passive voice เขา ตัดคำว่า was ออกนะครับ was called เป็น passive voice ถูกเรียกว่า the Sapa Inca นะครับ สปาหรือสาปาเราก็แล้วแต่นะครับนะคุณครูเขียนว่าสาปาอินคา โอ the child of the sun หรือแปลว่าบุตรของพระอาทิตย์นั่นเองนะครับนะ หรือว่าลูกของพระอาทิตย์นะครับนะสปาอินคาเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษ live in a palace ซึ่ง emperor นี้นะครับอยู่ในพระราชวังนะครับนะ ชื่อว่าคุโซนะครับ His advisor ก็ผู้ที่ให้คำแนะนำนะครับ ก็จะ live with him ก็จะอาศัยอยู่กับพวกอินคานี้นะครับ and help him นะครับ advisor มีหน้าที่ให้คำแนะนำก็คือทำหน้าที่ช่วยเหลือเขานะครับ ช่วยเหลือชาวอินคา The people นะครับ ผู้คนชาวอินคานั้น the people live in small village นะครับ ก็คือจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆนะครับ The Inca work very hard ชาวอินคานั้นจะเป็นคนที่ทำงานนะครับ ขยันขันแข็งนะครับทำงานอย่างหนัก They work in the field นะครับ พวกเขาจะทำงานในทุ่งนานะครับนะในท้องทุ่ง to grow corn นะครับ จะปลูกข้าวโพด Grow แปลว่าปลูกนะครับ Potato ก็คือมันฝรั่งนะครับ beans ถั่วนะครับ and pepper ก็ peppers แล้วก็พริกนะครับ They also raise ducks and dogs นะครับ raise แปลว่ารักษานะครับนะ จะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงหรือรักษา โทษทีนะครับ แปลว่าเลี้ยงนะครับ จะเลี้ยงเป็ดและก็เลี้ยงสุนัขนะครับ Houses and temple นะครับ ส่วนบ้านและก็วัดนะครับของชาวอินคา Most Incas ชาวอินคาทั้งหมดนั้นจะ live in stone house จะอยู่ในบ้านที่เป็นหินนะครับทำด้วยหิน There weren't นะครับ any doors in their house ก็คือบ้านหินของเขาจะไม่มีหน้าต่างไม่มีประตูนะครับ The Inca had everything they need the people ตัวทีครับ แต่ประชาชนชาวอินคานั้นก็มีนะครับ had แปลว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ they need ที่เขาต้องการ Their temple ส่วนวัดของพวกเขานั้น were very beautiful นะครับ เป็นวัดที่สวยงามอย่างมาก มาดูระบบการขนส่งกันนะครับ Transport ระบบการขนส่ง Incas has a great system of roads had แปลว่ามีนะครับ a great system ก็คือระบบที่ดีนะครับนะไม่แปลว่าระบบที่ใหญ่นะครับ ต้องแปลว่าระบบที่ดี มีระบบที่ดีของถนนต่างๆนะครับ ถนนหนทาง They use เขาใช้ animals สัตว์นะครับ to transport ในการขนส่ง food นะครับ ขนส่งอาหาร across ข้ามไปสู่ the empire ก็สู่อาณาจักรอื่นๆนะครับนะ คือแต่ละกลุ่มแต่ละอาณาจักรก็จะใช้สัตว์นะครับในการขนส่งอาหาร นี่คือรายละเอียดของชาวอินคานะครับ พูดถึงอาณาจักรถิ่นที่อยู่อาศัยผู้คนบ้านหรือวัดแล้วก็การขนส่ง คุณครูไปเร็วนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนต้องการที่จะดูคำศัพท์ให้เข้าใจดียิ่งขึ้นก็ดูหลาย ๆ รอบนะครับ มาดูคำสั่งข้อแรกกันนะครับคำสั่งข้อแรกเขาบอกว่า how much do you know about the Incas นะครับ คุณนะครับ you know ทราบ about เกี่ยวกับ the Inca ชาวอินคานั้น how much มากน้อยแค่ไหนนะครับ ให้ mark ให้ทำเครื่องหมายนะครับ sentences ประโยคต่อไปนี้ว่า true เป็นจริง หรือว่า false เป็นเท็จนะครับ จากที่คุณครูได้แปลให้ฟังเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ The Incas live in the North America ชาวอินคานั้นอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือใช่ถูกต้องหรือเปล่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ถ้านักเรียนจำได้นี่ไม่ใช่ North America นะครับ อยู่ South America นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ F นะครับนะ แต่คุณครูไม่ได้เขียนให้นะ แต่คุณครูเฉลยให้ดังๆนะครับนะ แล้วก็เขียนทิปให้ด้วยนะว่า F นะครับ ข้อนี้ตอบ F ข้อ 2 Their emperor นะครับ live in a palace อาณาจักรของพวกเขานั้นจะอยู่ในพระราชวังนะครับ ข้อนี้ T นะครับ true นะครับ ถูกต้องนะครับนะ ข้อที่ 3 The Incas were good farmers นะครับ ชาวอินคาทั้งหลายนั้นจะเป็นชาวนาที่ดีนะครับนะชาวนาหรือชาวสวนนะครับนะเพราะเขาปลูกผักปลูกพริกต่างๆนะครับ ข้อนี้ก็ true นะครับตัว T ถูกต้อง ส่วนข้อที่ 4 They didn't travel far พวกเขาไม่ได้เดินทางเป็นระยะไกลนั่นนี้ข้อนี้ผิดแน่นอนนะครับ เพราะเขาต้องเดินทางขนส่งอาหารไปสู่อาณาจักรอื่นๆ นั้นไกลมากนะครับ ข้อนี้ก็ F นะครับ false โอเคนะครับ คุณครูไปต่อข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ข้ามผ่านเลยนะครับนะเพราะบอกว่าเขาบอกว่าข้อที่ 2 นี้ให้อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็ตอบคำถามเมื่อกี้อ่านไปแล้วตอบไปแล้วนะครับ ข้อที่ 3 ให้ ask ให้ถาม each แต่ละ other question คำถามอื่นๆนะครับนะ based on ให้ขึ้นอยู่กับนะครับ หรือว่าอ้างอิงนะครับกับ the text กับเนื้อเรื่องชาวอินคาเมื่อกี้นะครับนะนี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นนะครับในหนังสือเขาตั้งคำถามตอบคำถามมาให้แล้วหนึ่งข้อนอกจากนั้นให้นักเรียนตั้งขึ้นมาเอง คุณครูก็ตั้งมาให้เป็นตัวอย่างและก็ตอบให้ด้วยนะครับ ให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับนะ นั่นก็คือคำถามแรกในหนังสือเขาเขียนมาให้ว่า A กับ B นักเรียนคุยกัน2คนนะครับ นักเรียน A ก็ถามว่า where did the Incas live นะครับ ชาวอินคานั้นอาศัยอยู่ที่ไหนนะครับ live เป็นคำกริยา มีคำกริยาอยู่เอา verb to do มาช่วยนะครับ แต่เป็น past simple tense ก็ตอบสั้นๆว่า in South America นะครับ อยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะครับ หรือถ้าตอบเต็มๆก็ they นะครับ they live เติม ed นะ they lived in South America เพราะอินคามีเป็นพหูพจน์นะครับ เติม s ต้องเป็น they โอเคครับมาดูข้อที่ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 กันนะครับนะ คุณครูก็ตั้งมาว่านักเรียน A ถามว่า where did the emperors live หมายถึงอาณาจักรของเขานั้นตั้งอยู่ที่ไหนนะครับนะ ตอบว่า in a palace นะครับ ตอบสั้นๆนะครับ อาณาจักรของพวกเขานั้นตั้งอยู่ในพระราชวังนะครับคำถามต่อไปนะครับ where did the people live แล้วผู้คนล่ะอาศัยอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับผมคือลักษณะการอาศัยอาศัยอยู่ในอย่างลักษณะแบบไหน ตอบสั้นๆว่า in small village นะครับ อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆนะครับ หรือนะครับ slash หรืออยู่ in stone house นะครับ อยู่ในบ้านที่ทำด้วยหินนั่นเองนะครับที่ตอบสั้นๆ ถ้าตอบยาวๆก็ the people live เติม ed นะครับนะ เพราะถามด้วย past simple tense นะครับ เวลาใช้นะครับ verb อะไรมาตามหลัง WH question ตามที่คุณครูบอกนะครับ ถ้ามีคำกริยาอยู่เอา verb to do มาช่วยนะครับ แต่ถ้ามี verb to be มี verb to have ที่เป็นโครงสร้างของ tense มี modal verb อยู่ก็นำมาตามหลัง WH question ได้เลย นี่คือลักษณะการเรียนไวยากรณ์กับครูอภินันท์นะครับ ไปคำถามข้อต่อไปนะครับ ถามว่า where did the people work แล้วผู้คนเหล่านั้นทำงานอะไรนะครับ ผู้คนชาวอินคาทำอาชีพอะไรกัน They work นะครับ พวกเขาทำงาน in the field นะครับ ในท้องทุ่ง โดยการ growing corn นะครับ โดยการปลูกข้าวโพด potatoes นะครับ มะเขือเทศ มันฝรั่งนะครับโทษทีครับ tomato มะเขือเทศนี่ potato มันฝรั่งนะครับ beans นะครับถั่ว and peppers และก็พริกนะครับ What were their temples like นะครับ ถ้าถามด้วย verb to be นะครับนะ like ตัวนี้เป็นคำ adjective แปลว่ามีลักษณะเป็นเช่นไร คือลักษณะสวยงามลักษณะเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับนะก็ตอบว่า they were very beautiful นะครับ สวยงามมาก แต่ถ้าถามเป็น what do นะ what did นะครับ what did their temple look like นะครับ อันนั้นเขาจะถามลักษณะรูปร่างนะครับของวัดว่ามีลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ ถ้าถามเป็น what นะครับ did their temple look like นะครับ นักเรียนอย่าลืมนะคำว่า like เนี่ยถ้าใช้กับ verb to do นะครับ ก็แปลอีกแบบหนึ่ง ใช้กับ verb to be ก็แปลอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้า look like นะครับ หมายถึงว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรเป็นสถาปัตยกรรมแบบไหนนะครับนะ อะไรทำนองนั้น ข้อต่อไปนะครับ How did the Incas travel นะครับ ชาวอินคานั้นเดินทางกันอย่างไรนะครับ ตอบก็คือ they had พวกเขามีนะครับ a great system of roads มีระบบถนนต่างๆที่ดีนะครับ and they used เขาใช้ animals สัตว์นะครับ to transport ในการขนส่ง food นะครับ ขนส่งอาหาร across ข้าม the empire ข้ามอาณาจักรนะครับ ไปสู่อาณาจักรอื่นนะครับนะ ไปสู่กลุ่มอินคากลุ่มอื่นนะครับ จบนะครับนะคำถามคำตอบ ไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นี้คำสั่งนะครับบอกว่า Great and Ancient Civilization นะครับ ก็คืออารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่ โทษทีครับ Civilization แปลว่าอารยธรรมนะครับ Ancient แปลว่าโบราณ Great แปลว่าที่ยิ่งใหญ่ อารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่นั้นนะครับ ให้นักเรียน in groups ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกันเป็นกลุ่มๆนะครับ ให้ collect ให้ไปเก็บรวบรวมนะครับ information ข้อมูล about เกี่ยวกับนะครับ the Aztec civilization ก็คืออารยธรรมของชาวเผ่า Aztec นะครับ And write ให้เขียน a short short text ให้เขียนบทความสั้นๆนะครับ about it เกี่ยวกับมันก็คือเกี่ยวกับชาว Aztec Where did they live โดยให้บอกว่าพวกเขานั้นอาศัยอยู่ที่ไหน When เมื่อไรนะครับ What were they look like นะครับ พวกเขานั้นมีลักษณะเป็นเช่นไร What did they do พวกเขาทำอาชีพอะไรนั่นเองนะครับ โดยให้เข้าไปหาในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ แล้วก็นำมานำเสนอในหน้าชั้นเรียน นี่คุณครูหรือนำส่งคุณครูนะครับ นี่คือคำแปลนะครับผม คุณครูก็เลยนำมาให้เปรียบเทียบคล้ายๆ กับของชาวอินคาเมื่อกี้นะครับนะก็คือ the Aztec นะครับ ชาว Aztec ก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็คือใน century ก็คือในศตวรรษนะครับนะในศตวรรษที่ 14 ถึง 16 นะครับนะสองศตวรรษก็ศตวรรษ 100 ปีนะครับนะสองศตวรรษก็ 200 ปี แบ่งเป็น location เหมือนกันนะครับ location คือที่ตั้งนะครับ ที่ตั้งของชาว Aztec นั้น The Aztec live in Mexico พวกเขาจะอยู่ในประเทศเม็กซิโกนะครับ The Emperor นะครับ อาณาจักรของพวกเขา อาณาจักรของพวกเขานั้น each emperor ในแต่ละอาณาจักรนั้น call ถูกเรียกว่า อันนี้เป็นภาษาน่าจะเป็นภาษา ของเม็กซิโกนะครับนะ เพราะคุณครู เขาบอกว่าอาศัยอยู่ในเม็กซิโกคุณครู คิดว่าอ่านยากเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นภาษาของเขาเป็นว่าเป็นคำนี้ก็แล้วกันนะครับนะ นะครับผม แต่ละ emperor จะเรียกว่าอย่างนี้นะครับ ซึ่ง live in a palace ซึ่งอยู่ในพระราชวังนะครับ ใน จะเป็นชื่อเมืองอีกทีหนึ่งเมืองนี้ก็น่าพอจะอ่านว่าเทนกชิตันอะไรทำนองนั้นนะครับ เทนกชิตลันนะครับ นะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ The capital ซึ่งเป็นเมืองหลวงนะครับของ Aztec Emperor นะครับของอาณาจักรชาว Aztec The Tlatoani นะครับ The Tlatoani was the head เป็นผู้นำนะครับนะ was the head ชื่อว่า The Tlatoani ชื่อนี่อาจจะผิดพลาดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับนะ แล้วก็เป็น the head of government นะครับ เป็นหัวหน้ารัฐบาลนะครับนะ government and the army ก็คือเป็นผู้บัญชาการกองทัพบกนั่นเองนะครับ The people นะครับผู้คนชาวเอสเทคนั้นนะครับ The Aztecs were farmer ก็เป็นชาวนาเหมือนกันนะครับนะ They work in the field ก็ทำงานในท้องทุ่งนานะครับ โดยการ growing avocados นะครับ ปลูก avocado ปลูก beans ปลูกถั่ว ปลูก sweet potato นะครับ คือมันฝรั่งหวานนะครับนะที่มีรสชาติหวาน tomatoes นะครับ ปลูกมะเขือเทศ Amaranth amaranth นี่นะครับนะแปลเป็นไทยแปลว่า ดอกบานไม่รู้โรยนะครับ แต่ถ้าเป็นผลไม้ฝรั่งหรือดอกไม้ฝรั่งไม่ทราบก็เรียก ชนิดเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่แปลเป็นไทยนี่คือ amaranth แปลว่าดอกบานไม่รู้โรย and chili นะครับ แล้วก็ปลูกพริกนะครับ Houses and temple นะครับ บ้านแล้วก็วัดนะครับนะ Most Aztec ชาว Aztec ส่วนมากนะครับนะ most แปลส่วนมาก live in wooden houses ก็คือบ้านที่ทำด้วยไม้นะครับ Their temple วัดของพวกเขานั้น were very beautiful สวยงามอย่างมากเหมือนกันนะครับ They look like the great Egyptian pyramids. They ในที่นี้ก็คือวัดนะครับนะ วัดเหล่านั้นเนี่ย look like เห็นไหมครับ look like ถ้า look like นะครับ เป็นคำกริยานะครับ แปลว่ามีลักษณะเช่นไร เขาก็บอกว่ามีลักษณะเหมือนกับพีระมิดนะครับของอียิปต์นะครับ แต่ถ้า they were like นะครับ were like นี่หมายถึงบุคลิกลักษณะนิสัยนะครับนะจะบอกหมายถึงผู้คนนะครับนะไม่ได้หมายถึงวัดนะครับ จะเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็นวัดก็หมายถึงมีลักษณะสวยงามนะครับ ถ้าใช้เป็น verb to be นะตรงนี้คือเน้นหลักไวยากรณ์นิดหนึ่งนะครับ ระหว่าง they look like กับ they were like นะครับ ถ้าใช้ verb to be หมายถึงดูเป็นลักษณะสวยงาม แต่ถ้าใช้เป็นนะครับ look like หมายถึงเป็นคำกริยานะครับ แต่ถ้า they were like like ตัวนั้นเป็นคำ adjective นะครับ มีแปลว่ามีลักษณะคล้าย มีลักษณะเหมือนนะครับ โอเค Transport ระบบการขนส่งนะครับ The Aztec นะครับ ชาว Aztec นั้น usually travel on foot นะครับ มักจะเดินทางด้วยการเดินเท้านะครับคำว่า on foot เนี่ยนะครับ เป็นสำนวนนะครับ ไม่ได้แปลว่าบนเท้านะครับ แต่แปลว่าเดินเท้านะครับ ก็คือ walk นั่นเอง usually แปลว่ามักจะก็ได้นะครับนะ คือไม่ได้100% 75% There were โทษทีไม่ใช่ they ครับ there were places นั่นก็คือมีสถานที่หลาย ๆ สถานที่นะครับ เติม s for the traveler สำหรับนักเดินทางนะครับ เพราะต้องเดินทางนะครับนะ แล้วก็จะมีที่พักเป็นระยะระยะ to rest มีสถานที่เพื่อไว้พักนะครับ and eat และก็รับประทานอาหาร โอเคนะครับ จบนะครับนี่คือประวัติความเป็นมารายละเอียดสั้นๆของชาวเอสเทคนะครับ และแล้วก็จบหน้าที่ 75 คุณครูอภินันท์ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เปิดเข้ามาเจอช่อง krunan Channel นะครับ หรือนักเรียนทุกคนนะครับ ที่เปิดเข้ามาเจอช่อง krunan Channel นะครับ ของคุณครูนั้นนำหนังสือเรียนนะครับ มาสอนให้ทุกๆหน้านะครับนะตอนนี้ที่ทำไปแล้วก็คือหนังสือ New Say Hello นะครับ ตั้งแต่ชั้นป .1 จนถึงป .6 นะครับ จบหมดทุกเล่มเลยนะครับนะทั้งเล่ม Student Book แล้วก็ Workbook นะครับให้เรียนเข้าไปดูใน playlist ของช่องครูนันนะครับ เปิดใน playlist นะครับ ก็จะเจอตั้งแต่หน้าแรกจนหน้าสุดท้ายเลยเข้าไปเรียนไปศึกษากันได้นะครับ ส่วนหนังสือ Access นะครับที่กำลังทำอยู่นี้นะครับ เล่ม 1 เล่ม 2 ยังไม่จบนะครับ เล่ม 3ม 3 จบไปแล้วนะครับ แล้วก็หนังสือ Close Up นะครับนะเล่ม 1 2 3ม 1 2 3 ก็ยังไม่จบนะครับกำลังทำอยู่เรื่อยๆนะครับผม โอเคครับนะภาษาอังกฤษนั้นไม่ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับนะ เข้ามาดูเข้ามาเรียนกับครูนันดูนะครับ English is not as difficult as you think if you try might be fascinated. นี่คือสโลแกนของช่องของคุณครูนะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.